สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาไปดูรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก โตโยต้า นั่นก็คือ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มีการปรับปรุงทั้งภายนอก ภายในและสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ในตอนนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและหรูหราขึ้นกว่ารุ่นก่อน กระจังหน้าถูกออกแบบให้ดุดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เพรียวบางไฟท้ายเป็นแบบเลดเต็มรูปแบบที่ช่วยเพิ่มความทันสมัย เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง มีกล้ามเนื้อและเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปที่ช่วยให้รถดูทรงพลังมากขึ้นอย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีด แต่มีการปรับปรุงการตอบสนองให้ลื่นไหลและรวดเร็วยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ให้มาช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางลูกรังหรือฝนตกถนนลื่นช่วงล่างของ Fortuner รุ่นใหม่นี้ก็ได้รับการปรับแต่งให้เกาะถนนได้ดีขึ้น ขับสบายขึ้นและลดแรงสะเทือนได้ดีกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเรามองเข้าไปในห้องโดยสาร Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังภายในหรูหราและกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้แบบพรีเมียมที่ให้ความสบายในทุกการเดินทางหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงแบบ เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดและมีมิติเพิ่มประสบการณ์ในการเดินทาง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา รวมถึงช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ที่สำคัญคือระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ให้มาแบบจัดเต็มทั้งระบบเตือนการชน ระบบช่วยเบรกระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ในเรื่องของราคาจำหน่าย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจจะสูงถึงประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทในรุ่นท็อปขึ้นอยู่กับออปชั่นและระบบขับเคลื่อนที่เลือก ซึ่งถือว่าราคานี้คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งในเรื่องของดีไซน์ ความปลอดภัย สมรรถนะและความหรูหราภายใน สรุปแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวที่ชอบเดินทางและผู้ที่มองหารถ เอส ยู วี ที่มีความสมดุลระหว่างความแรงความสบายและความปลอดภัยใครที่กำลังมองหารถใหม่ในปีนี้ Fortuner ใหม่คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MA Auto Review ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ